你到那上头可以个？可以了，可以，可以，看一下，有一根好了，有一根，一根，嗯。孔雀阿咒谢良神，加咒来丢哲书，拜观音菩萨。南无观世音菩萨，南无护，南无佛，南无经，南无求好求人，南无观世音菩萨，护国保平安。南无观世音菩萨，南无护，南无佛，南无经，南无求好求人，南无观世音菩萨，护国保平安。南无观世音菩萨。โอมมณีปัดเมหง โอมมณีปัดเมหง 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 โอม 我们一起来念经诵诵。
Okay, yeah.
โอมมณีเปเมหง โอมมณีเปเมหง
โอมมานีเปเมหง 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 โอมมานีเ Om Mani Padme Hum, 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 Om Mani Padme Hum.
บูชา
สักการะบูชา
พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิม
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
ด้วยจิตศรัทธา
ด้วยจิตศรัทธา
พระแม่แห่งการปลดทุกข์
พระแม่แห่งการปลดทุกข์
บำรุงสุข
บำรุงสุข
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
นำพา
นำพา
สรรพสัตว์
สรรพสัตว์
ให้ถึงฝั่ง
ให้ถึงฝั่ง
ทะเลทุกข์
ทะเลทุกข์
观音菩萨帮我们呃全部都过那个一条船，带你们来拜来供观音莲是啊，靠近靠近观音莲哈。嗯，今天是那董慧敏，请请董慧敏，
董慧敏，
呃
萨丽娜
啊
啊，帮忙艾伦啊，他能到得到香港 Hong Kong Pacific Airlines 这个新的工作，呃，排除一切一切的麻烦跟患难，观音菩萨
人
大的力量帮忙帮忙。
保护
保护
平安
平安
大吉
大吉
观音妈
观音妈
保护
保护
平安
平安
大吉
大吉。
หากตราบใดสัตว์นรกยังไม่ว่างเปล่าตราบนั้นจะไม่ขอบรรลุพุทธภูมิพระหัตถ์ขวาถือคทาเปิดประตูนรกพระหัตถ์ซ้ายถือแก้วจินดามณีประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืดบัดนี้ศิษย์ขอบารมีพระมหาโพธิสัตว์โปรดเมตตาประกอบพิธีกรรมทำข้าวทิพย์น้ำทิพย์ให้แก่ศิษย์เพื่อโปรยให้แก่ผีสัมภเวสีต่างๆที่ไม่สามารถกินอาหารได้ตามปกติบาปหนาที่ต้องอาญาเพื่อดับความหิวโหยกระหายและดับแห่งพิษภัยนรกภูมิสาธุ กิ้วหลังเที่ยวโตจึงแสทุกลีกูให้ใจเอียงกล้วยอูโตเต็กคงเต็กบ่อเหลียงเจ้าหกแทงซาโอมนะโมตีจังองค์พอซาโขงเชียนะโมตีจังองค์พอสักซีจุงกิ้วโคกิ้วหลังเที่ยวโตจึงแสทุกลีกูให้ใจเอียงกล้วยอูโตเต็กคงเต็กบ่อเหลียงเจ้าหกแทงแสโอมนะโมตีจังองค์พอสักหงเชียนะโมตีจงพอสักซีจุงกิ้วโคกิ้วหลังเที่ยวโตจึงแสทุกลีโคให้ใจเอียงกล้วยอูโตเต็กคงเต็กบ่อเหลียงเจ้าหกแทงแสโอมนะโมตีจงพอสักโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมะสมันตพุทธนังหาหะหะสุตนุสวหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมะสมันตพุทธนังหาหะหะสุตนุสวหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมะสมันตพุทธนังหาหะหะสุตนุสวหาโอมนะโมตีจังองพอสัก นะโมตีจังองพอสัก นะโมตีจังองพอสักนะโมตีจังหวังภูซานะโมตีจังหวังภูซา นะโมตีจังหวังภูซา อ่าเดี๋ยวอธิบายเนาะอ่าอ่าอ่าผีที่เขาไม่สามารถกินอาหารได้ตามปกติเห็นไหมอ่าบางคนเขาก็อุทิศไปให้กับอ่าญาติพี่น้องอะไรเขาก็ได้กินเนาะแต่อ่าผีอื่นๆ บางทีเขาอยู่นรกสวรรค์ชั้นชั้นแปดชั้นสิบหกอะไรเขาไม่มีโอกาสมาได้กิน ต้องอาศัยข้าวทิพย์จากตีเจ้าหวังถึงจะได้กิน อธิบายให้ก่อน
呃，全部的鬼有有一些是我我们的亲戚，我们可以送送东西给他，他可以接受。但是有一些不能，我们送给他，他不能接受，所以地藏王就来派来，呃，给那个米送给他，叫他才可以吃。
อืม อืม
等他有的吃，
啊，嗯
呃，也给一些冤亲债主，
嗯
有一些他在地狱比较深层的，吃不到人人们给他的那一些一些净的跟呃呃给的，呃，所以这次我们借地藏王菩萨的力量来把这个分给那些
嗯
分给他们吃。
嗯，
吃不到的那一些，呃，我们说对那些孤魂野鬼。
孤魂野鬼，嗯嗯
อ่า
对。
อากาศผีที่ลอยไปได้ลอยมาไปได้นะ
OK，
啊
给那个
อ่า
哈哈，老老
อธิบายให้เขาเขา
鬼在在在天天上。
天在老天，呃，在天上，
อ่า อ่าสาธุผีที่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศ
嗯，ท้องฟ้าอากาศ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต่อไป ผีที่อยู่ตามพื้นดินอ่ะเนี่ยผีที่
เนี่ยอยู่ตาม
在
อยู่
ความพื้น
地下，
อ่า
ดินพื้น
地下，
ตามพื้นดิน
ดิน
地下。
อ่าต่อไปผีที่อยู่ตามทิศทั้งสี่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
东南西北，
อ่า
鬼在东南西北，
东南西北
สาธุ
呃，东南西北。
ต่อไปอ่าผีที่อยู่ตามคุณเขายอดดอยตามภูเขาอะไรต่างๆเทียนซาน
那个山，
在在山上的
อ่า
在山上
这种鬼，
อ่าสาธุ
的山
ต่อต่อไปอันนี้จะเป็นให้กับเจ้ากรรมอันนี้ต้องให้ครบให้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 
ให้หมดแล้วนะ
ให้กับใช่อันนี้ให้หมดให้หมดอ่าต่อไปนี่เป็นอีกอันหนึ่งต่อไปนี่จะเป็นให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานะ
ให้หมดแล้วนะ อ๋อ 也是在
อ่าอ่าตั้งนะ
这个先先这样子。
นะโมตีจ้างหวังผูซะ
ภาษา
นะโมตีจ้างหวังผูซะนะโมตีจ้างหวังผูซะเราทำอะไรมันก็ติดขัดติดขัดมีปัญหาอุปสรรคต่างๆก็เพราะว่าบางครั้งเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราอันนี้เราจะให้เจ้ากรรมนายเวรของเราแล้วก็ให้กับอารันด้วยนะอารันตะอ่าเนาะสาธุขอให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะของลูกเนาะสาธุเจ้ากรรมนายเวรของพลอยอนงขวัญใจอ่าเจ้ากรรมนายเวรของผมที่ไม่ได้ส่งสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรสายราคะสาธุอ่ะให้ครบหมดเจ้ากรรมนายเวร
你的孩子的太久生，家做叫子孙拜妈祖。一拜天清地灵灵，二拜清音格成心，三拜天后小宝格成英，天下太平万事顺。南无佛，南无经，南无求好求人，南无天后小宝，保子孙平安。南无天后小宝，南无福，南无佛，南无经，南无求好求人，南无天后小宝，保佑平安。南南无天后小宝，福国保平安。南无天后小宝，南无福，南无佛，南无经，南无求好求人，南无天后小宝，保子孙平安。求好求人。南无南南无南无天后小宝，南无福，南无佛，南无经，南无求好求人，南无天后小宝，福国保平安。南无佛，南无经，南无求好求人，南无天后小宝，南无福，南无福，南无佛，南无经，南无求好求人，福国保平安的孩子。
董慧敏 Miss Selina, mother of Mister Alan 洪若氏 date of birth 一九八二五月十号，来求妈祖圣母来帮阿伦可以进在卡泰 Pacific 上班，给旧老板可以同情。请萨利。
还有董慧敏求妈祖保佑洪若氏阿伦安能顺利进入香港国泰航空公司工作，身体健康，出入平安。
嗯，阿阿姐，妈祖保护，妈祖保护，妈祖保护。
妈祖娘娘。
อันนี้你想到อะไร嗯。妈祖保护阿兰，妈祖
顺利顺利进入香港国泰航空公司上班，
成功成功。一点一点就好了。
嗯，这边等等。
你告诉妈祖夜明珠，送给妈祖来保护你身体健康。
来来。
给你身体健康，你求什么？你求。
妈祖，我姓董，陈胜利，保佑我们家平平安安，
顺
顺利。
难了，
呃，ลุกไม่ไหว เรายังเราก็ลุกไม่ไหวแล้ว เออ เรานั่งเราลุกไม่ไหว。